ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผมกับผมทิศพันธ์นะครับ ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้เรามาที่ถ้ำกบหรือถ้ำพี่เนงถ้ำพี่นางนะครับ พี่นางฝันแม่นนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเลขเข้านะครับ คุณผู้ชม แต่ว่าพี่นางฝันต่องวดแล้วนะครับ งวดนี้ฝันต่องวดแล้วนะครับ เรามาตามว่าพี่นางจะฝันเห็นอะไรได้ยินข่าวว่าฝันเห็นแม่ แม่พี่แนงฝันหลายครั้งนะครับ4 5 6 ครั้งนะครับ ฝันเห็นและฝันได้คุยด้วยนะครับ ฝันเห็นแม่ แม่จะให้เลขหรือเปล่านะครับ ต้องไปดูพี่นางคนฝันแม่น แล้วก็พี่แนงคนฝันแม่นนะครับ เรามาดูกันนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เลขพศของแม่พี่แนงนะครับ เต็มๆนะครับ พี่นางก็ฝันเห็นแม่บ่อยเหมือนกันนะครับ เลขพศท่านก็มาจริง ๆด้วยนะครับ เลขพศมานะครับอ่ะเราไปดูกันครับผม
โอเค
ครับอ่ะสวัสดีอ่ะสวัสดีครับพี่นางทำอะไรเดี๋ยวกำลังเขียนเลขพอดีเลย
จ้ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหทำอะไรเนี่ยเขียนเลข
เขียนเลข
โอ้ยเลยครับอ่ะพี่นางครับไม่ต้องรำทำเพลงแล้วครับสัมภาษณ์เลย
นั่งก่อนเนาะงั้น
นั่งเลยนะนั่งสบายเลยครับหิวข้าวแล้ว
ที่เดิม
ที่เดิมมันตรงนี้ตรงที่นี่เลขแม่นนะตรงเนี้ย
ก็ อันนี้กระดาษหลวงปู่สวงที่เขียนไว้วันนั้นกับเอสประวัติที่เขามากำลังจะดู
ครับ อ๋อ
ก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน
ผมมาถึงเหมือนกัน
จ้ะ
เห็นว่า พี่นางฝันแล้วใช่ไหมพี่นางฝันดีไหมงวดนี้เห็นว่าฝันสองงวดเลยนะ
หวยออก 17 18เมื่อวาน
จ้ะ ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ฝันสองงวดด้วย
ฝันเห็นแม่ก็ฝันเห็นท่านนะวันที่ 17อ่ะ
จ้ะ จ้ะ
ฝันเห็นเขาเดินตรงหน้าบ้าน แล้วทีนี้ในความฝันน่ะเห็นแม่แล้วตัวเองน่ะวิ่งหนีแม่คือกลัวแม่ วิ่งหนีแม่เสร็จแล้วก็เจอผีอยู่ 2-3 คนมีเปรตมีอะไรด้วยแล้วตัวเองก็วิ่งหนี ทีนี้ก็ตื่นทีนี้พอมันสะดุ้งแล้วตัวเองก็ตื่น
อ๋อ
แล้วทีนี้พอวันที่18ก็ฝันอีก
อืม
พอหวยออกแล้วก็เลยว่ามันทีนี้ก็ฝันอีก
ครับ
แต่ทีนี้ฝันเห็นแม่พี่เนงอ่ะเขาใส่เสื้อผ้าสวย
อืม
ที่ใส่เสื้อผ้าสวยแล้วเข้ามากับพี่เนงทีนี้ก็ในความฝันอ่ะไม่ค่อยกลัว
ครับ
เห็นเขาเดินขึ้นมาแล้วทีนี้ก็ กีก็ไม่รู้พูดอะไรคือเหมือนเขาด่าเขาบ่นนะเหมือนเขาพูดแต่จำไม่ได้แล้วทีนี้จำได้อยู่คำเดียวเขาบอกว่า หน้าให้อ้องหน้าให้อ้อยห้องใครไอ้กีพูดภาษาเขมรนะเขาบอกว่าใครให้มึงกลัวกูอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ แม่นะ
แม่
อ๋อ
เพราะว่าในฝันตัวเองวิ่งหนีแม่ไงกลัวแม่ ก็นั่นแหละแล้วทีนี้เขาก็เดินขึ้นมากับพี่เนงแล้วเขาก็ถือกระดาษขึ้นมาก็ตื่น
จ้ะ
ก็แค่นั้นจำได้แค่นั้น ฝันเห็นแม่กีมาพูดมาด่านะ แล้วเขาก็ถือกระดาษสีขาวขึ้นมาก็
อืม
แต่ว่าในความฝันน่ะกลัวเขาแล้วเขาก็บอกว่า นาให้อองไอห้องใครไอ้กี่ว่างี้ ใครให้มึงกลัวกูอะไรอย่างงี้คือเราวิ่งหนีเขา
ครับ
จ้ะ
คือจริงๆเราก็ไม่มีอะไรแต่ กลัวเฉยๆ
กลัว ยอมรับว่ากลัวแม่
อ๋อ
<laughs> กลัว
กลัวใครจะไม่
ก็ จ้ะก็เลยว่าเลขแม่น่ะ จะต้องออกอีกแล้วเขาเข้ามาพร้อมพี่เนงแล้วเขาก็ถือกระดาษสีขาวนั่นมาด้วย ในความฝันนะเห็นแม่ถือกระดาษสีขาวมันเหมือนกับกระดาษที่ว่าที่เขาเขียนใส่ซองให้กลัวมันจะมาเลขเดิมอะจ้ะ
เขียนใส่ซอง
ที่เขาให้424กับ524อะ จ้ะ
แล้วก็ ถ้าสรุปเลขเนี่ยถ้าชอบในเลขเนี่ยคือตัวไหนนะ
สรุปเลข เนี่ยค่ะกำลังจะจด
เห็นจะจดอยู่เมื่อกี้เนี่ย
จ้ะก็ อันนี้ก็เป็นเลขเดิม ที่เลขเขียนใส่ซองให้งวดที่แล้ว
อย่างเลขเดิม
แล้ว
ยังไม่ออก
ใช่ยังไม่ออกเสร็จแล้วก็เนี่ยฝันเห็นแม่แกถือกระดาษสีขาวขึ้นมาจ้ะก็เลยว่าตัวเองอ่ะยังชอบเลขนี้อยู่ และมันเป็นเลข24พศแกด้วยคือมันออกแล้ว92
92เลขแม่ที่ฝันเห็นแม่เนี่ย
ออกแล้ว
ออกแล้ว
จ้ะ แล้วก็อันนี้เลขที่บ้าน263เพราะว่าในฝันเมื่อคืนเห็นเขามากับพี่เนง
92 กับพี่เนงอ๋อ
ค่ะนี่ <laughs> ก็คือยังชอบเลขเดิมมาจ้ะตอนนี้ยังไม่เปลี่ยน ก็มีเลขแม่แกอายุ73แล้วก็ฝาโลง84อย่างนี้ค่ะแต่ว่าตัวนี้มันออกแล้ว
ตัวนี้ออกแล้ว
ตัวนี้ออกแล้ว
92เลขพศแม่ออกแล้ว
แต่ว่าเนี่ยถ้าชอบก็ยังชอบอยู่ตรงนี้ค่ะ
ชอบอยู่ 263
ชอบ จากกับเลขที่เขาเขียนใส่ซองให้ชัดงวดที่แล้วอ่ะ
กับ16 เลขใส่เขียนใส่ซองคือยังไม่ออกเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วมันเป็นเลขข้างหน้าของพศ24ด้วย จ้ะ ตัวนี้ ฝันเมื่อคืนวันหวยออกวันที่17อันนี้ก็ว่าฝันดีแต่ก็จดเอาไว้กะว่าจะซื้อก็ลองเล็งๆดูแล้วกันเผื่อใครชอบ
เมื่อคืนที่ฝันเหมือนกัน
ก็เมื่อคืนนะฝันเห็นแม่เมื่อคืนนี้ไม่ฝันเมื่อคืนไม่ฝันจ้ะ
อ๋อ
ฝันเมื่อวันที่18
ฝันเลขออกปุ๊บฝันเลยก็สองงวดเลยตอนนี้
จ้ะฝันต่องวดเลยเห็นแม่มาชัดด้วย
อ๋อ
เห็นแม่แกเดินขึ้นมากับพี่แนงแล้วเขาก็ถือกระดาษสีขาวแล้วตัวเองก็วิ่งหนี กีจี้นะกีไม่รู้อันนี้พูดภาษาเขมรแม่กับเจ็ดเองจ้ะนะก็ยังชอบว่า ไม่รู้มันชอบอยู่อ่ะ
กี่เจ็ด
คือยังชอบเลขอันนี้เลขเดิมที่ตีไว้งวดที่แล้ว มันจะมี7อะไรอย่างงี้817 79อย่างงี้ก็ได้
ก็คือดึงเลขมาหลายตัวแต่ว่าก็สรุปแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพียงแต่ดึงจับคู่เฉยๆ
จ้ะเลขไม่เยอะ แต่ว่ามันออกแล้ว92ตรงๆก็อันนี้เลขเกี่ยวกับแม่มันมีไม่เยอะอยู่ค่ะถ้าใครจะตามก็ตามได้แต่ตัวเองก็จะตามอยู่เพราะว่า กลัวเลขแม่ยังออกอยู่ค่ะเลขเดิมเลขเดิมทั้งนั้นเลย
ครับ
จ้ะ
เลขเดิมทั้งนั้นเลย ครับ
ก็ ถ้าเพิ่มเติมก็เมื่อคืนเห็นแม่เนาะ
ครับ
กีมากับพี่แนง ก็ว่า8มี8มี1มี7นี่แหละ
อืม
ก็คือมาแม่ลูกอ่ะ
ครับ
นั่นแหละก็ชอบอยู่เนี่ยชอบอยู่แบบนี้แหละค่ะอันนี้เลขตีความฝันค่ะ
ครับ เลข
ก็
ได้คุยกับแม่ด้วยไหมคุยว่าไงบ้างอะ
คือในความฝันกีเดินขึ้นมากีด่ากีบ่นกีพูดอันนั้นจำไม่ได้แต่รู้แล้วทีนี้
จ้ะ
เขาก็เดินขึ้นมาบ้านแล้วเขาก็บอกว่า ใครให้มึงกลัวกูอะไรอย่างงี้คือจำได้แค่นี้แล้วตัวเองก็สะดุ้งตื่น
อ๋อ
กีเดินขึ้นมากีกำลังจะวิ่งมาหาทางนี้แต่ทางนี้ตื่นก่อน คือถ้าไม่กลัวน่ะก็จะได้คุยกับแกอยู่
พอดีกลัว
คือเหมือนเขาน่ะอยากจะคุยกับเราแต่เราน่ะกลัวเขากลัวแม่
อ๋อ
จ้ะ
ครับนี่ครับ ใครจะ
แล้วก็ไอ้คืนวันที่17อ่ะฝันเห็นแกด้วยนะฝันเห็นแกเดินอยู่หน้าบ้านด้วย
ตอนหวยออกแล้วใช่ไหม
คืนวันที่ 17วันหวยออกอ่ะ
อ๋อ
คืนวันหวยออกอ่ะฝันเห็นแกอยู่แล้วทีนี้ แต่ในความฝันอันนั้นฝันเห็นแบบเห็นแกเดินแบบลางๆอันนั้นมันน่ากลัวอยู่แล้วในความฝันเราก็วิ่งหนีเขาเหมือนกัน
อืม
วิ่งหนีแล้วทีนี้ก็ไปเจอผีเจอเปรตเจออะไรไม่รู้เต็มอยู่ตรงแถวนั้นนะแล้ว
ครับ
ตัวเองก็วิ่งอย่างเดียวแล้วก็ตื่นอีกเหมือนกันอันนั้นมาเรียกพี่แนงเลย พอตื่นเสร็จก็เขย่าเขาทันทีเลย
อ๋อคือเรียกเลยเรียกตอนดึกเลยใช่ไหม
เรียกเลยอันนั้นเจอเยอะด้วย
โอ้โหพี่แดงเป็นพยานให้ได้ใช่ไหม
ได้
พอต้นสะดุ้งตื่น
จ้ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ไอ้เมื่อวานอ่ะก็ยังดีหน่อยว่าเขามากับพี่เนงอันนั้นพอได้เห็นชัดหน่อยแต่ถ้าแม่มาคนเดียวนี้สงสัยไม่ได้คุยอีก
อืม ไม่ได้คุย
วิ่งอย่างเดียวก่อน
อาจจะมากับพี่แดงนี่ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวอันนี้เขาเดินมาใส่เสื้อผ้าสวย
แม่น่ะ
จ้ะแล้วก็มีมานั่งจดเพราะว่ามันไม่ไหม้
อืม
แต่ว่ากระดาษได้เผาทิ้งไปแล้ว
แต่ว่ามาออกเลขอะไรนะที่ไม่ไหม้คือเลขอะไร
195มี195ด้วยแล้วก็มี795จดเอาไว้
โอ้195สองตัวเลยไปซื้อเลยถูกสองสามตัวเลย
ถูกโต๊ดค่ะได้อยู่
อ่าถูกโต๊ด อ๋อนี่
ก็ซื้อเลขเดิมตัวเองซื้อเลขเดิม
ได้เยอะไหมได้นิดหน่อย
นิดหน่อย
โอ
<laughs> พอ้ได้ค่าน้ำมันมา
โอ้ ก็ยังบอกว่า มีดวงเนาะยังไงก็เข้าเหมือนเดิมเนาะ
จ้ะแต่ว่าเลขที่เรารักมันไม่ค่อยออกตัวที่เราชอบน่ะส่วนมาก อย่างงวดเมื่อกี้ก็ถ้าว่าเราชอบ24มันก็มาออกอยู่อย่างเงี้ยจ้ะเนี่ยมันคือเลขที่เรารักมันไม่ชอบ
จ้ะ
ก็มันได้อยู่ได้ลอตเตอรี่อยู่2ใบพี่เนงเขาดึงเอาไว้
อืม
ได้เลขท้าย92 2ใบเลขล่าง
อ่า อ่ะก็แสดงว่ามาตามเร็วเนาะวันนี้เพิ่งวันที่19เอง
จ้ะก็ฝันเร็วด้วยเผื่
ฝันเร็วด้วยฝันได้ต่องวดด้วย
อจะได้คนไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ แต่ว่าถ้ามันไม่เป็นเลขดังมันก็ไม่อั้นแต่งวดเมื่อกี้ทั้ง59ทั้ง29นะมันเป็นเลขอั้น
อืม
ซื้อไม่ได้หรอก เพราะว่าเลขอันเลขดับ
เลขอัน ก็ลองเป็นแนวทางเนาะพี่นางเนาะ
จ้ะ
ก็ใครจะไปรู้ว่าเลขจะออกเนาะแต่ฝันเห็นแม่บ่อยงวดที่ผ่านมาใครจะรู้ว่าพศแม่จะมา
แต่ก็ในคลิปของแอดประวัติที่เข้ามาน่ะ ก็ยังพูดว่าวันสุดท้ายวันนั้นน่ะที่เขามาตาม ก่อนวันหวยออก2 วันเนาะ
อ๋อ
ก็ยังพูดว่าเลขแม่น่ะมันจะต้องมีมาแต่ว่าไม่รู้ว่าเลขไหนแค่นั้น
เลขไหนอ๋อพอฝันเห็นแม่บ่อย
จ้ะได้พูดอยู่ พูดกับคลิปของแอดประวัติเข้ามาขอ
อ๋อครับผม มาขอโค้งสุดท้าย
จ้ะ
ครับอ่ะนี่คือสถานที่ถ้ำกบถ้ำพาตันหรือถ้ำพี่นางพี่แนงเมื่อกี้วันนี้ก็เห็นมานั่งสมาธิอยู่เนาะ
ช่วงรอ
ช่วง
ครูก็เลยนั่ง
รอทีมงานก็นั่งสมาธิอยู่
ก็มานั่ง
ก็ตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะ ถ้า อยากจะทำกระท่อมใหม่ให้หลวงปู่สวงอยู่เนาะกระท่อมหลวงปู่กระท่อมปู่นะกระท่อมปู่คำเสน
อยากทำอยู่
อยากถ้ามีโชคมีลาภเต็มๆก็อยากทำเนาะ
ก็ถ้าถูก
ถ้าถูกยังไม่ถูกปู่ยังไม่ให้ต้องให้เนาะถึงจะ
เยอะๆเลขไหนที่เราซื้อเยอะๆมันได้พอแบบเหลือๆบ้างอย่างนี้นะมันก็จะได้มีทุนทำบ้างอันนี้
ทำ
แต่ยังว่าแหละเราก็ หวังเผื่อจะถูกรางวัลใหญ่ๆแต่ว่าให้ดึงเยอะมันก็ไม่มีทุนเนาะทุนมันน้อย
ครับ ตรงนี้ก็อยู่ใต้ถ้ำด้วยเนาะถ้ำของปู่คำเสนเคยมานั่งปฏิบัติ
จ้ะ
ถ้ามีรูปเหมือนหลวงปู่สวงมาไว้ก็ดีมากเลยเนาะเพราะจุดไฟถวายปู่แล้ว
นู่นในรูปอยู่ข้างใน
มีรูปภาพเฉยๆใช่ไหม
รูปภาพ
อ๋อถ้าเป็นรูป เหมือนแบบรูป ปั้นหลวงปู่เนาะน่าจะดีมากเนาะ
องค์ใหญ่
องค์ใหญ่นิดหนึ่งก็ได้เนาะ อ่ะถ้า FC สนใจอยากจะเอารูปมาไว้ที่นี่ที่ถ้ำเนาะเพื่อจะได้สักการะบูชาเคารพขอโชคขอลาภก็
จ้ะ
อ่ะจองก่อนนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเด้อเดี๋ยวหมดก่อน <laughs> โทรมาได้เลยเด้อนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับอ่ะจองไว้เลย แต่ไม่แน่ใจว่าองค์ละ 3,000 มีอยู่หรือเปล่านะครับแต่ก่อนองค์ 3,000 ที่มาจากโคราชแต่ว่า ตอนไปอาจารย์โนชิตองค์ละ 3,000 นะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้มีหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คดูนะได้ 3,000 ก็ดี แต่ถ้าองค์ใหญ่ที่สั่งน่าจะ 15,000 ป่ะ อ่ะ หรือ 20,000 นะครับอ่ะแล้วแต่ FC นะท่านใดที่มีโชคมีลาภก็ สามารถมา เอารูปเหมือนหลวงปู่สวงมาไว้ที่ได้สักองค์หนึ่งนะครับเนาะเพื่อ
ไว้สักการะ
สักการะจะได้เพิ่มบารมีใครมีโรคมีเจ็บมีไข้ไม่ค่อยสบายด้วยการ ถวายรูปเหมือนหลวงปู่สวงเอาไว้นะครับรับรองนะครับนะชีวิตจะไม่ขัดสนแน่นอนนะครับ ยิ่งกว่าสะเดาะเคราะห์ยิ่งกว่าเสริมดวงยิ่งกว่าอะไรอีกนะครับการที่ ถวายนะครับ ทำรูปเหมือนหลวงปู่สวงยิ่งอานิสงส์เยอะนะครับ โอเคครับพี่นางครับก็สรุปเลขก็คือประมาณนี้เนาะพี่นางเนาะ
จ้า จ้าประมาณนี้ค่ะก่อน
เอาโชว์หน่อยหนึ่งก่อนจบเนาะ
<laughs>
ขออีกนิดตรงรูปเลขเด็ดๆอ่ะขออีกนิดนึงอ่ะประมาณนี้
ก็เผื่อใครจะหาดูชอบ
ชอบ ชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะ
จ้ะ
เป็นแนวทางสำหรับพี่นางก็ขายลอตเตอรี่อยู่ตอนนี้อยู่ที่
หน้าวัดไพรค่ะที่บ้านไพร
อ๋อใกล้ๆกับหลวงปู่
จ้ะที่วัดใหญ่เขาอะค่ะ
ศิริระหลวงปู่จะอยู่วัดไผ่พัฒนานะครับตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษสำหรับพี่นางเรา
จ้ะ จ้ะก็ไปขายที่นู่น
ครับก็ไปเจอพี่นางได้นะครับหน้าตาก็ปิดบางทีปิดแมสปิดผ้าปิดจมูกอาจจะมองไม่รู้จักก็ได้ก็ไปสะกิดสะกิดดูได้นะครับเสียงจำได้
ส่วนมากไม่ปิดบ้างส่วนมากไม่ปิดเพราะหายใจไม่ออก
มี เห็นว่า FC ไปถามหาบ่อยนะ
ก็มีเขาไปไหว้ หลวงปู่แล้วก็ บางคนเขาก็มองดู เขาก็จำได้ก็ถามอยู่จ้ะส่วนมากเขาขอเลขก็จะ ส่วนมากก็จะไม่ให้บอกว่า ได้ให้กับ
เอาให้ดูช่อง
ทางนี้แล้ว
YouTube ดีกว่า
จ้ะ
ถ้าไปให้ตรงนั้นเดียวมันจะสเปะสปะเนาะอ๋อไม่ออกอ๋อใช่
ไม่ออกด้วยไม่ถูกด้วย งวดนี้ให้อยู่2-3 เจ้าผิดหมดเลย
ที่จริงต้องมาให้ที่นี่ไม่รู้ยังไงเนาะ
ก็คือว่าแนะนำอยู่ว่าให้แล้วไม่ถูกจริงๆก็ยอมรับอยู่ว่าเคยให้แล้วมันไม่ถูกก็เลยแต่ก็บอกลูกค้า ก่อนที่จะให้เขาก็บอกทุกคนเลยว่าพี่ หนูให้น่ะหนูให้ได้แต่หนูก็ไม่รู้มันจะออกหรือไม่ออกแต่ว่าถ้าหนูให้อย่างนี้แล้วมันไม่เคยออกก็พูดมันก็ไม่ออกจริงๆ แต่ว่าถ้าเลขที่ว่าเราพูดตรงนี้เราก็ขอหลวงปู่ว่าพูดออกไปแล้วก็คือขอให้มีเลขถูก ให้คนที่เขาดูเขาลำบากเขาได้เห็นใครชอบก็ซื้อใครไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ
ครับ
จ้ะเราก็ไม่ได้ฟันธงว่าตัวนี้ต้องออกนะคือเราก็ไม่รู้มันเป็นเลขฝันนะจ๊ะ ก็บอกทุกคนแต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอให้ได้ให้
คอยได้อ๋ออ่ะ เอาเป็นว่าตามนี้ใครอยากถูกเลขก็ต้องดูผ่านช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ที่พี่นางบอกที่นี่ทำไมเอสไม่ถ่ายที่อื่นขนาดฝนตกฟ้าร้องยังไงก็ต้องมาถ่ายที่นี่เพราะว่าอะไร
จ้ะ ใช่
พูดที่นี่เหมือนกับศักดิ์สิทธิ์
พูดที่นี่
เนาะ
น่ะพูดคือเหมือนกับพูดได้บ้างแต่ว่าเราพูดที่อื่นน่ะถ้าไม่งั้นเราก็ บอกคนอื่นถูกหมดแล้วคือมันไม่ถูกมันไม่ออกจริง้ๆจ้ะตรงนี้เราก็ขอ
ครับ ต องมาถ่ายทำที่นี่อย่างเดียว เป็น ขอหลวงปู่
ว่าให้ผ่านกับ YouTube ออกไปเลยให้เขาได้เห็นแบบไกลๆอะไรอย่างนี้นะจ้ะ
ครับเพราะว่าทีมงานเราหรือขุมทรัพย์พญานาคนี่ก่อนที่จะมาถ่ายทำเนี่ยต้อง ไหว้เส้นไหว้ไม่ว่าบางทีกับผลไม้บางทีก็มีเครื่องดื่มหลวงปู่
จ้ะ น้ำนิดๆหน่อยๆหลวงปู่จ้ะ
เนาะต้องไหว้ขอหลวงปู่ก่อนนะไม่
มาขอ
ใช่ว่าเรามาถ่ายเลยมาก็จับว่าพี่นางคุยหน่อยเรื่องเลขนู่นไม่ใช่นะ
ทางนี้รู้ว่าจะมาก็ต้องจุดธูปบอกท่านเหมือนกันว่าให้เขาเปิดโชคเปิดลาภไม่ใช่ว่าขอได้ขอเอาพูดได้พูดเอาเราก็ต้องขอเขาด้วย
โน่ใช่ ครับ
บางทีคำไหน ที่เราพูดไปแล้วถ้ามันผิดยังไงเราก็ขอโทษขอขมาเขาเหมือนกันบางครั้ง จ้ะ
จะมีบางคำที่เราพูดไปผิดพลาดเนาะ
บางทีเราพูด แต่จำได้ว่างวดที่ออก5995ตอนนั้นตั้งใจจะพูด56แต่มันออกมา59มันก็เป็นเลขถูก คือพูดผิดแต่มันถูก
พูดผิดแต่มันถูก
<laughs> จ้ะ ก็จำได้อยู่ว่าที่ฝันเห็นปู่ที่เขาให้ไปทำบุญตักบาตรอะไรนั้นก็เอาเลข5กับเลข6มันที่จริงมันที่5ที่6แต่เราบอกว่าวันที่5กับวันที่ 9 มันก็ออกมาเลข95ล่างช่วงนั้นนะจ๊ะนั่นแหละ
ก็เลยเข้าอีก อ่ะโอเคครับพี่นางมีอะไรจะฝาก FC ไหม
ก็งวดนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆเหมือนเดิมรวยด้วยกันค่ะถูกอีกขอให้มีเลขถูกเลขที่พูดไปแล้ว
ได้ลอตเตอรี่กี่ใบนะวันนี้
ได้เลขท้าย2ตัว2ใบเองค่ะก็ไม่ได้ดึงเยอะคือพี่แนงเขาดึงไว้
อ๋อสองใบเองเนาะ
มีเลขแม่ก็คือ92 73 84 10จ้ะก็คือตั้งใจเอาแต่เลขแม่ไว้
แค่นั้นเอง เอาเลขแม่อย่างเดียวเลยพบ
จ้ะแล้วไม่กลับด้วยนะเขาดึงอ่ะ
อืม